สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ท่าน้ำ อยู่คนเดียวด้วยแหละอ่าฮะ พอดีวันนี้ว่างก็เลยมาเดินเดินเล่น อ่า ก็ เลยรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าวันนี้มัน มันมีคำคำคำหนึ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อย แล้วเพื่อนๆที่ที่บางคนก็อาจจะมาเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าที่ไหน อาจจะสมมุติว่าที่เยอรมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออฉันคิดถึงบ้าน แล้วก็ฉันคิดถึงครอบครัวของฉัน เป็นความรู้สึกที่เออถ้าเราอยากจะรู้ว่าภาษาเยอรมันเขาพูดว่าอย่างไร ถ้ามีเพื่อนหรือว่าคนอื่นมาถามเรา ว่าแล้วเราจะบอกเขาอยากจะบอกเขาเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยเราจะพูดว่ายังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ฉัน ฉันคิดถึงบ้าน ถ้าเพื่อนถามว่าเธอเป็นอะไร ถ้า เราจะบอกเขาว่าฉันคิดถึงบ้าน ฉันคิดถึงพ่อแม่ของฉัน ฉันคิดถึงเพื่อนของฉัน เราจะบอกว่ายังไง Ich habe Heimweh. Ich habe Heimweh. Heimweh ก็แปลว่าบ้าน คิดถึงบ้าน ก็คือเหมือนกับว่ามันเศร้าเนอะ ก็คือฉันมีความคิดถึงบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าฉันคิดถึงครอบครัวของฉันล่ะ Ich vermisse meine Familie. Ich vermisse meine Familie ก็คือฉันคิดถึงครอบครัวของฉัน ซึ่งเราจะสังเกตว่ามีสองคำนะคะ คือ Ich habe Heimweh ก็เป็นอีกคำหนึ่ง แล้วก็ Ich vermisse meine Familie ก็จะเป็นเว็บ ที่ เป็นคำของส่วนของ vermissen ก็คือเราจะมาเป็น ich vermisse du vermisst เราก็จะผันไปตามกริยานะคะ ซึ่งมันก็จะ เราจะเรียนตามตามคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็คือ ขั้นแรกคือในส่วนของการเรียนภาษาเยอรมันเราก็ต้องคล่องในส่วนของการผันคำกริยานะคะ ซึ่งเป็น ich du sie er sie es เราก็จะดูตามตารางกัน เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเราจะมาทวนกันอีกรอบนึงในการผันคำกริยา วันนี้เราก็ได้เรียน ในส่วนของคำถามแล้วก็คำตอบนะคะว่าฉันถ้าฉันอยากจะบอกว่าฉันคิดถึงบ้าน ฉันต้องพูดเป็นภาษาเยอรมัน ว่าอย่างไร ก็คือ Ich habe Heimweh oder Ich vermisse meine Familie ก็คือครอบครัวของฉัน Ich vermisse meine Tochter ฉันคิดถึงลูกสาวของฉัน Ich vermisse meinen Mann ฉันคิดถึงสามีของฉัน Ich vermisse meine Mutter ฉันคิดถึงแม่ของฉัน Ich vermisse my Papa meinen Papa Papa เป็น der นะคะ เราจะผันจาก Akkusativ จาก der เป็น den Ich vermisse meinen Papa นะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในส่วนของความรู้สึกที่เราอยากจะพูดว่าฉันคิดถึงบ้านนะคะ ที่เป็นภาษาเยอรมันและคลิปหน้าเจอกันนะคะ จะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆ แต่ว่าเราต้องเรียนทุกๆวันนะคะ ภาษาเยอรมันถึงจะเห็นผลนะคะ Tschüss, auf Wiedersehen.